บอสพอและก็บริษัทของเขารวมทั้งในส่วนผู้เสียหายก็ต้องย้ำก่อนจะเริ่มรายการว่าณวันนี้ยังไม่มีใครผิดเราก็ต้องฟังความทั้งสองข้างแต่แน่นอนที่สุดคุณผู้ชมครับวันนี้บอสพอเขายืนยันตลอดว่าเขาพร้อมจะเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบขณะเดียวกันเราก็ต้องยอมรับว่าก็มีผู้เสียหายจริงๆที่ปรากฏตัวเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นทั้งหมดเมื่อเข้าสู่กระบวนการศาลจะเป็นคนตัดสินแต่เราเป็นสื่อเราก็ต้องฟังความทุกฝ่าย
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็เป็นเหมือนกับผู้ที่ถ่ายทอดเรื่องราวของผู้เสียหายให้ให้ได้รับทราบด้วย
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมทราบเมื่อสักครู่ที่เพิ่งจบไปด้วยความเคารพจริงคือวันนี้คุณกันต์กันตถาวรตัดสินใจแล้วว่าตัวเองยุติบทบาทพิธีกรถ้าเราย้อนกลับไปคุณกันเองเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าเป็นบุคคลซึ่งไปปรากฏตัวกับบริษัทของบอสพอเนี่ยเยอะมากแล้วที่สำคัญก็คือวันนี้ยังไม่มีใครเคยได้ยินใช่ไหมว่าคุณกันเนี่ยอธิบายเรื่องราวทั้งหมดว่ายังไงลองดูตัวเวลาคุณกันขึ้นเวทีสักนิดหนึ่งก็ได้แล้ววันนี้เดี๋ยวจะต้องติดตามต่อเพราะว่าเนื่องจากว่าคุณกันเนี่ยเป็นเหมือนทั้งพิธีกร
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นเหมือนบอส
อืม
ตามที่เขาแต่งตั้งให้พอวันนี้เจ้าตัวยุติบทบาทแต่แน่นอนสังคมก็อาจจะมีคำถามเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคุณกันจริงๆเป็นแค่พรีเซนเตอร์
ค่ะ
หรือเป็นผู้บริหารหรือมีส่วนได้ส่วนเสียกับบริษัทเพราะล่าสุดเลยเนี่ยอย่างที่มีการตรวจสอบความสนิทสนมชิดเชื้อเนี่ยกับทางด้านของบอสพอเนี่ยคุณผู้ชมฮะยังภาพต่อไปนี้ก็จะเป็นภาพที่บางครั้งเนี่ยคุณกันก็หิ้วของฝากใช่ไหมของขวัญไปมอบให้กับบอสพอ
ค่ะ อา
นับจากขึ้นเวทีอันนั้นก็ส่วนหนึ่งคือจะหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้เพราะจริงๆแล้วถ้าคุณผู้ชมจำได้หลายคดีแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาผิดนะอันนี้ผมต้องย้ำตั้งแต่ต้นรายการเขาไม่ได้ผิดแต่ถ้าเราดูหลายคดีการไปปรากฏตัวนั่งโต๊ะทำงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การไปปรากฏตัวใช้ชีวิตด้วยกันไปเมืองนอกด้วยกันเงินจากใครสักคนหนึ่งโอนเข้าสู่อีกคนหนึ่งมันมีผลนะเรื่องวันข้างหน้า
ค่ะ
แม้กระทั่งประกันตัวนะเพราะฉะนั้นอันนี้เขาไม่ได้ผิด
ค่ะ
แต่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกันกับบอสพอณวันนี้ในโซเชียลเยอะมากนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งไหนขอฟังเสียงความสัมพันธ์รู้สึกคุณกันจะเอาของขวัญไปให้บอสพอ
ใช่แล้ว
ลองฟังบางช่วงบางตอนหน่อยฮะ
Birthday to you กันพลอยพร้อมพราว
ซื้ออะไรมาอีกเนี่ย ตามหอยพร้อม
การซื้อของให้คุณ
น่ารัก
ยาก
ไม่ยากหรอกอะไรผมก็ happy หมดแหละโอ้น่ารักเชียว
ครับ
โอ้ผมชอบปีกปีกอย่างเงี้ย
พอปีกก็ไม่บอกได้ซื้อผ้าอนามัย
เออ
ก็ติ
เราคุณดูโลโก้บริษัทผมยังเป็นปีกเลยเห็นไหม
ครับ
มันเป็นตัวอย่างนี้เหรอ
อะไรฮะคนเลือกคือเมียผมนะ
ว่า limited มาก
อย่าถามผม
สีนี่ยัง Tiffany blue
ครับ
คุณผู้ชมครับก็ดูเผินๆก็คือการซื้อของขวัญให้กัน
อืม
แต่อย่างที่บอกด้วยความเคารพจริงๆทุกอย่างเมื่อไปสู่ศาลเพื่อเข้าสู่กระบวนการ ทั้งหมดนี้ศาลท่านจะใช้เป็นองค์ประกอบนะฮะถ้าสมมติมีการแจ้งความและจะขอประกันตัวหรืออะไรต่างๆผมจะไม่เอ่ยถึงคดีเก่าและชื่อคนเก่าเพราะเขาก็คงมีความรู้สึกของเขา ขณะเดียวกันเราเห็นกันให้ของขวัญบอสบอสก็ให้ของขวัญกัน
ใช่
ของขวัญที่ให้เป็นอะไรเป็นกล่องหลุยส์วิกตอง
สลักชื่อด้วย
ดูฮะ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่ากระบวนการทั้งหมดมันจะต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเส้นสายทางการเงิน ถ้าบอกไม่เกี่ยวต้องไม่เกี่ยวจริงๆนะอันนี้เพื่อความเป็นธรรมกับคุณกันลองฟังเสียงคลิปนี้หน่อยฮะ
น่าจะเป็น body lotion หรือ
คุณผู้ชมครับมันไม่ใช่แค่นี้สิฮะเรื่องของที่ให้แก่กันคือวันเกิดผมก็ยังย้ำว่าไม่แปลก
ค่ะ
แต่ถ้า มันมีเรื่องของเงินทางทองที่ผ่านทางบัญชีต่างๆอันเนี้ยคือเรื่องที่ต้องยอมรับว่าอันเนี้ยคือเรื่องที่ต้องไปพิสูจน์กันจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นงานหนักสำหรับคุณกันหรือไม่ขณะเดียวกันการให้ของคุณกันก็ยังไม่หมดเพราะทั้งหมดนี้พวกเขาก็ลงกันเอาไว้เองนะฮะนี่คือการให้เงินใช่ไหม
ค่ะ ใช่เป็นของขวัญวันเกิดคุณกัน
นี่
ปีนี้ ปีนี้อะไรอ่ะ อะไร อะไรอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวสิ ลอตเตอรี่ครับ ลอตเตอรี่เหรอ เลขหนึ่ง แล้วยังไงต่อ อะไรอ่ะ แล้วก็ศูนย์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  พี่จับไว้เดี๋ยวพี่จับไว้พี่จับไว้ เป็นม้วนเป็นม้วน เฮ้ยมันหวยแล้ว ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง จะเป็นล้านหรือสิบล้าน พันหนึ่งพันหนึ่ง ล้านหรือสิบล้าน แสน ร้อยชิงล้าน เฮ้ยเท่าไหร่เท่าไหร่นะเบง ร้อยพันหมื่นแสน หนึ่งหนึ่งล้าน
ครับนี่คือบางช่วงบางตอนระหว่างความสัมพันธ์เหมือนกับพี่กับน้อง
ค่ะ
ขนาดเดียวกันมันไม่จบอีกเพราะทุกอย่างมันถูกเปิดขึ้นมาแล้วก็ถูกตั้งข้อสังเกตหนึ่ง สอง สาม สี่ ทนายหลายๆคนก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าหนักใจจริงๆโดยเฉพาะผู้ที่มีบุคคลไปปรากฏตัวอยู่ในคลิป
ค่ะ
ถ้าไม่ผิดไม่มีปัญหาเลยแต่ถ้ามีข้อสงสัย
ค่ะ
อธิบายต้องให้เคลียร์
อืม
สิ่งที่เราเห็นคุณกันขึ้นเวทีเนี่ยมันไม่ใช่แค่เวทีเดียว จริงๆแล้วคุณกันถึงขนาดที่ว่าเป็นเหมือนกับบุคคลซึ่งไปนำเสนอเปิดบริษัทให้เห็นว่าบริษัทของบอสพอเนี่ย มีความยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนนอกจากการขึ้นเวทีซึ่งคุณกันก็เยอะบริษัทบอสพอถูกต้องซึ่ง บอสพอเขาก็เยอะบริษัทเขาจดอย่างถูกต้อง ลองดูบางคลิปคลิปต่อมาพาทัวร์บริษัทซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเราไม่รู้ว่าเขาสนิทกันขนาดไหนแต่จากทุกอย่างมันถูกเผยแพร่ออกมาให้สังคมมีสิทธิ์ที่จะถามลองดูฮะ
ครับผมกันต์กันตถาวรนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนสอนธุรกิจออนไลน์ที่ล้ำสมัยที่สุด ดีที่สุด และทันสมัยที่สุดของประเทศไทยครับ นี่คือ The Icon House ครับ พอเห็นอย่างเงี้ยไม่น่าเชื่อเลยว่านี่คือโรงเรียนคอนเซปต์นะครับ ที่เราเห็นตรงนี้คือ King of the Industry เพราะว่าเราเคลมว่านี่คืออันดับหนึ่งของประเทศไทย และที่สำคัญนี่คือแลนด์มาร์คของความสำเร็จ มันเป็นแลนด์มาร์คได้อย่างไรทำไมเราถึงพูดแบบนี้ไปดูข้างในกันครับ เปิดตัวเลยแล้วกันนะครับ ผมมาดูการตลาดช่วย The
ทั้งหมดนี้เขาไม่ใช่คนผิดเพียงแต่ว่าเมื่อสังคมมีสิทธิ์ตั้งคำถามกับพวกเขาซึ่งเป็นบุคคลสาธารณะเมื่อกี้คุณกันเนี่ยจะพาไปดูมันน่าสนใจไม่แน่ใจมันจะมีท้ายคลิปเป็นห้องระดับ
ค่ะ
วี ไอ พี สำหรับผมจำไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรน่าจะเป็นคนที่เป็นสมาชิกและลงทุนเยอะหรือไม่
ค่ะ
เป็นเล้าอยู่ข้างบนเลยฮะในอาณาจักรของบอสพอ ซึ่งเขาย้ำว่าถูกต้องอ่ะเขาย้ำว่าถูกต้องปรากฏว่านี่ฮะ แล้วก็แต่ละห้องคนทุกคนเวลาเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นเหล่าหน้าดารา
ค่ะ
แล้วที่สำคัญมันเหมือนกับเป็นการทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าเออก็มีคนมีชื่อเสียงนะที่ที่เขาร่วมนำเสนอสินค้าอย่างมีคุณภาพนี่ฮะ เปิดเสียงบางช่วงก็ได้บางช่วงบางช่วงบางช่วงเปิดขึ้นมาเลยฮะ
ด้วยสามารถมาใช้ได้นะครับ เพื่อให้สุขภาพของพวกคุณดี ห้องที่อยู่ตรงนี้ครับ นี่คือสมรภูมิไอเดียเลย ผู้บริหารทุกท่านก็ต้องมาประชุมที่นี่เป็นการระดมมันสมองการระดมไอเดียกันนะครับ
ขณะเดียวกันนี่ เห็นไหมฮะในทุกจุดที่คนเข้าไปอบรมย่อมมีสิทธิ์จะเห็นดาราศิลปินแต่ละช่วง ยังไม่นับรวมดาราศิลปินที่ขึ้นเวทีและหยุดภาพตรงนี้ไว้สักนิดหนึ่งได้ไหมขอเปิดเฟรมหน้าบริษัทเต็มจอนิดหนึ่งไม่ใช่อะไรผมย้ำเสมอเอาบาร์ออกให้หมด เปิดเต็มเฟรมแล้วเพลย์กลับไปหัวเทป เห็นรถแลมโบป่ะ สีเขียว
ค่ะ
นี่ด้วยความเคารพจริงนะอันนี้ตามรายงานข่าวเพราะเขาบอกว่าปกติเนี่ยมีภาพหัวอตอนต้นคลิปใช่ไหมลองกลับไปใหม่ซิเปิดเพลย์แบบไหลภาพหน่อย ไม่รู้ภาษาเขาจะพูดยังไงเออเนี่ยฮะ และหยุดเอาไว้ นี่ที่คุณผู้ชมเห็น เดี๋ยวจะบอกว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้น คือมันเป็นรายงานข่าวซึ่งก็เข้าใจได้ว่าคนทำที่นี่ตามที่บอสพอเขาบอกว่าของเขาถูกต้องแล้วสร้างรายได้จริงผมก็ต้องยืนยันตามนี้ ก็คงจะได้รวยจริงอย่างนี้ คุณผู้ชมครับ จริงๆแหมผมกะจะไปตัวแทนของของบริษัทเขาเขาคุยกับเราด้วยเนี่ยนะแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นจำภาพนี้ไว้อ่ะแล้วกลับมาก่อนเราเห็นรถหรูๆจอดอยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหม คุณผู้ชมครับ แน่นอนที่สุดถ้าเรากางตารางว่าแล้วบริษัทของบอสพอเขาแต่งตั้งดาราขึ้นแท่นผู้บริหาร มีกี่คนขึ้นผังให้ดูหน่อยทั้งหมดนี้มีสามคนเอาแบบที่มีตำแหน่งนะ
ค่ะ
ตามที่บริษัทบอสพอเขากำหนดถึงแม้ว่าวันนี้แต่ละคนจะบอกผมเป็นแค่พรีเซนเตอร์ก็ตามนี่ฮะ ไล่มาเท่าที่เราดูมีสามคนสามคนนี้เมย์ดูหน่อยเป็นใคร
ใช่ พี่แซมยุรนันท์พมรมนตรีนะคะเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์คุณมีนพีชยาค่ะเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรส่วนคุณกันกันตถาวรเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดค่ะ
เพราะฉะนั้นขอขึ้นเพจของคุณมีนพีชยาหน่อยพรุ่งนี้เธอจะแถลงข่าวนะฮะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมเธอด้วยทั้งหมดเพราะวันนี้เรายังไม่ได้ฟังจากปากเธอ เราก็พึง พึงทราบจากพี่แซมยุรนันท์ว่าพี่แซมเองเขาไม่ได้มีส่วนในหุ้น
ค่ะ
ในบริษัทดังกล่าว ขณะเดียวกันถ้าวันนี้เราไล่เรียงบุคคลดาราที่ปรากฏคนที่ไม่ได้มีตำแหน่ง แต่ว่าก็ถูกปรากฏบนเวทีมีใครบ้างลองให้ดูเต็มๆฮะ ลองให้ดูเต็มๆความสัมพันธ์ของดาราแล้วก็กลุ่มของบอสพอ ได้ภาพนี้ไหม ถ้าได้ขึ้นจอหน่อย เปิดเต็มจอครับ คุณผู้ชมครับนี่คือดาราที่ขึ้นไปบนเวที
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าลองขึ้นคู่กับคลิปต่างๆที่ปรากฏเนี่ย ย้ำเขาไม่ได้ผิดนะเพียงแต่ว่าเมื่อสังคมตั้งคำถามว่าดาราแต่ละท่านที่ไปปรากฏตัวบนเวทีบอยปกรณ์ ก็ไปปรากฏตัวบนเวทีแต่ทั้งหมดเนี่ยไม่มีตำแหน่งนะถ้าเราดูอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมพวกเขาด้วยไม่งั้นพวกเขาก็จะถูกพาดพิงลองฟังเสียงบางช่วงบางตอนของคุณบอยปกรณ์หน่อยฮะ
อืม ค่ะ
แล้วเครื่องนี้พร้อม
ถูกต้อง พร้อมนะครับผมมีที่ไหนครับที่ส่งสินค้าให้กับทุกคนแล้วจะต้องมานั่งสอนจะไปให้สุดทั้งกลยุทธ์มีตลาดมีสิ่งต่างๆเตรียมตัวให้ทุกคนอยู่ที่นี่แล้วครับคนอย่าลืมหยิบแล้วก็ตักตวงให้ได้มากที่สุดนะคนคือครอบครัวเดียวกับพวกเราจริงแล้ว
ครับ ยังสอนด้วย
นี่ฮะหรือแม้แต่กระทั่ง
ค่ะ
ทางด้านของคุณ ชื่ออะไรนะ
คุณโดมปกรณ์
คุณบอยคุณบอยเอาคุณบอยก่อนขออภัยคุณบอยปกรณ์ลืมชื่อเขานี่นะฮะ
อ่าคุณบอยปกรณ์
ล่าสุดเห็นบอกว่าเขาให้สัมภาษณ์ผ่านทางช่องสามนะครับอันนี้ต้องขออ้างอิงสักนิดหนึ่งบอยปกรณ์ชี้แจงว่ายังไงครับเมย์
ค่ะ บอกว่ายืนยันตัวเองเป็นแค่พรีเซนเตอร์สินค้าเท่านั้นไม่ได้เป็นบอสหรือว่าไม่ได้มีตำแหน่งหน้าที่ในบริษัทและไม่ได้รับส่วนแบ่งจากยอดขายหรือมีการตัดสินใจใดๆในบริษัทนี้นะคะคุณบอยยังเปิดเผยอีกว่าตัวเองมีเอกสารสัญญาที่ระบุอย่างชัดเจนโดยถ้าเจ้าหน้าที่เรียกตัวไปสอบถามก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือค่ะ
ขณะที่อีกคนหนึ่งเพื่อความเป็นธรรมกับพวกเขาทั้งหมดนะครับแน่นอนที่สุดที่เราได้มีการโทรศัพท์ไปสอบถาม
ค่ะ
อย่างคุณโดมปกรณ์ลำก็ให้ข้อมูลกลับมาเหมือนกันว่าพร้อมจะอธิบายทุกอย่างใช่ไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ บอกว่าผมพร้อมชี้แจงและอธิบายทุกอย่าง แต่อยากให้เจ้าของออกมาให้ข้อมูลจะดีกว่า เพราะว่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะ ผมไม่อยากพูดอะไรก่อนเจ้าของธุรกิจค่ะ
นี่ฮะเพราะฉะนั้นเราก็เลยยังไม่ได้ฟังจากปากของเจ้าตัวคือคุณโดม แล้วก็นี่คือเหล่าบรรดาดาราศิลปินซึ่งถามว่าทำไมที่เราจะต้องพูดเรื่องนี้ เอาจริงผมว่ามันมีที่ไปที่มาแหละเพราะทั้งหมดนี้ตำรวจจะเรียกพวกเขาตรวจสอบถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
และผมย้ำเสมอพวกเขาไม่ใช่คนผิดณตอนนี้ เราต้องฟังพวกเขาพูดความจริงด้วยแต่ว่าวันนี้สิ่งหนึ่งที่เราต้องฟังต่อนั่นก็คือผู้เสียหายครับ